ในยุคที่รถถูกออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าแค่การเดินทาง โทรศัพท์ที่เป็นมากกว่าการติดต่อสื่อสาร แล้วบ้านล่ะ แบบไหนที่ตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยมากที่สุด
เป็นคนชอบอยู่บ้าน แล้วก็ต้องการทำบ้านให้มันแบบเย็นสบาย แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของเทคโนโลยี
บ้านที่กัน PM สองจุดห้า เอยบ้านที่เติมออกซิเจน
เดี๋ยวนี้เป็นยุคเทคโนโลยีอะค่ะ อาจจะมีพวกแอปหรือว่านวัตกรรมในการสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้อยู่อาศัยค่ะ
มองไว้หลายแบบทั้งเรื่องของความเป็นส่วนตัวการประหยัดพลังงาน ซึ่งที่นี่ก็มีหลายตัวที่มันตอบโจทย์ได้
SCG ได้คิดนวัตกรรมเพื่อคุณภาพการอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตในเมืองแห่งอนาคต ในงาน SCG Living Innovation สองพันยี่สิบสอง ทั้งนวัตกรรมเพื่อยุค New Normal อย่าง Acoustic Pod ห้องทำงานส่วนตัวที่ช่วยกันเสียง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการ Work from Home My Home แอปคู่ใจที่ช่วยดูแลสุขภาพบ้าน Smart Living Mall in V Avenue by เอ ไอ เอส ห้าจี ช็อปสินค้าและบริการของ SCG ได้สะดวกขึ้นในรูปแบบ Virtual Store และ ซี แพ็ค บิม เทคโนโลยีจัดการก่อสร้างแบบดิจิทัล ช่วยลดของเสียและต้นทุนการก่อสร้าง หรือแม้แต่นวัตกรรมเพื่ออากาศในบ้านและอาคารที่ดีขึ้น อย่าง SCG Active Air Quality ช่วยสร้างอากาศดีในบ้าน กรองฝุ่นและยับยั้งเชื้อไวรัสได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ Cotto Air Ion กระเบื้องฟอกอากาศช่วยดักจับฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ SCG by Ionization Air Purifier ระบบไอออนกำจัดเชื้อโรคในอากาศ และระบบบำบัดอากาศเสียอย่าง SCG เอช วี เอ ซี Air Scrubber นวัตกรรมที่ช่วยเรื่องความสะอาดและปลอดภัยจากโรค เติมเต็มความอุ่นใจของทุกคนในครอบครัว Cotto Hygienic Tile กระเบื้องยับยั้งแบคทีเรียได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุขภัณฑ์อัตโนมัติช่วยลดการสัมผัสพร้อมยกระดับความสะอาดอย่าง Cotto Smart Toilet Cotto Touchless Toilet และชุดเซ็นเซอร์สำหรับก๊อกซิงค์ Cotto Adapter Sensor Faucet และนวัตกรรมที่ช่วยให้คุณอยู่บ้านพร้อมประหยัดค่าใช้จ่ายอย่าง SCG Solar Roof Solution ระบบหลังคาโซล่าช่วยประหยัดไฟสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยโลกประหยัดพลังงาน ทั้งหมดนี้คือนวัตกรรมจาก SCG ที่มาจาก Passion เพื่อทำให้ทุกคนมีคุณภาพการอยู่อาศัยที่ดีกว่า พร้อมดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมตามแนวทาง อี เอส จี
S C G, Passion for Better.